สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน ลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับพัฒนาการไม่ได้เห็นนานครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมครับในวัย สิบสี่ เดือนครับ ดูครับ โอ้ <laughs> แข้งขา นี่ครับวัย สิบสี่ เดือน โอ้ดูหนังครับ โอ้โห โอ้สิบสี่เดือน โอ้เป็นสาวแล้วเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเนี่ย แปลกตาเลยอ่ะ ดูหนังวงคอทำได้ดีครับหนังหนาครับ โครงสร้างใหญ่ ขายสวยมากครับ ดูครับกกหาง ก็ดูใหญ่โครงสร้างดีครับ โอ้ เป็นสาวแล้ว อืม สิบสี่เดือนครับ โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ได้เจอกันหลายเดือน ใหญ่มาก สิบสี่เดือนจะเป็นสาวแล้วต่อไปใส่แยกเพศเลย โอ้ โอ้ใหญ่ครับทั้งใหญ่ทั้งหนา ท่านใดที่มาชมครับอาจจะมีคลิปเก่าๆครับที่ผมได้ถ่ายประมาณ อืมไม่เกินหนึ่งขวบนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ตามแล้วก็ตอนนี้ก็มาดูก็ มันใหญ่มากครับ ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับ ดูครับการจ่ายลูกของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับ นี่ครับ ลำตัวหลังตรงมากครับ นี่เป็นเลือดห้าสิบนะครับเกิดจากแม่บามันลูกผสมครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ ก็มีเวลาว่างก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชม อืม เป็นแนวทางครับยังไม่มีคะแนนครับอย่างตัวนี้ยังไม่มีคะแนน ถ้ามีคนเสนอราคามาสูงๆก็อาจจะไม่แน่เหมือนกันครับ ท่านใดที่กำลังหาดู เล็บก็ยังไม่ได้ทำครับปล่อยธรรมชาติขุดเขาเรียบร้อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ